สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็
ต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าครัววัยกลางคน
ครัววัยกลางคน อ่ะมาวันนี้ มีอะไรมาทำ
วันนี้เรามาทำ meat loaf ครับ
ซึ่งมันก็คือ
มันก็คือ
เนื้อก้อน
<laughs> meat loaf เนื้อเนื้อก้อนปั้นๆ
<laughs> อ่าเอาอบอ่าอ่า
ทาซอส แล้วอบ
โอเค ก็มีส่วนผสมอะไรบ้างฮะวันนี้
ก็จะเป็นเนื้อเนื้อวัวเนื้อบดนะฮะ
เรามีเหลือมาจากวันก่อนทำกะเพรา
อืม เนื้อบดเราจะมี
เหลือมากิโล
อ่ะ แล้วก็ จะประสานมันด้วยไข่ เกล็ดขนมปัง
หอม
หัวหอม
แป้งไหมไม่ต้อง
แป้งมันก็มีเกล็ดขนมปังแล้ว
โอเค
อ่ะ แล้วก็
ปรุงรสล่ะปรุงรส
ปรุงรสก็จะใช้ซอส ก็จะเป็น อ่ะ มีเกลือพริกไทย ซอสมะเขือเทศ
วูสเตอร์ซอส
วูสเตอร์ซอส แล้วก็พวกเครื่องสมุนไพรนะฮะ ก็มี โรสแมรี่ ไทม์
อ่า
ปาปริก้า
ตาแดงไหมใช้สมุนไพรแล้วเนี่ย
อ่า แน่นอนอยู่แล้ว ฟึดเดียวเนี่ยรู้
<laughs> พริกเข้าตาแสบตาตาแดงนะฮะโอเค
เออ อ่ะ
มันมีอะไรอีกน้ำตาล
น้ำตาล อันเนี้ยก็ผสม
อ่าส่วนผมนี่อันนี้
ปรุงรสเข้าด้วยกัน
เครื่องเคียงแล้วกัน Meat loaf เนี่ยเป็นเนื้อแล้วเรากินเปล่าๆแล้ว ฝืดๆเรามันบดมาเพิ่ม มันบดก็มีง่ายๆ simple เราเคยสอนแล้วฮะก็มีมันเนย
นม
ครีมนมได้เกลือพริกไทยประมาณนี้
อืม อืม
โอเค
อ่ะ วิธีทำคร่าวๆของเรา
ทำไงอ่ะ
อ่ะ ก็ เอาทุกอย่าง <laughs> หมกเข้าหมกเข้าไปในถัง
<laughs> ยัง
ขยำให้เข้ากัน
อัดให้เป็นก้อน
<laughs> ยัด อัดให้เป็นก้อน ยัดลงไปใน เขาเรียกว่า โลฟแพน
อ่าลบแฟนนะที่สำหรับ
อ่า
ทำขนมปัง
อ่า ทาซอสเข้าเตาอบแดก
อ่า อ่าโอเคง่ายดีมา
ง่ายดี อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ
โอเคครับ สรุปเข้ามือเฮีย มีดก็คมเหลือเกิน อ่าโอเคแล้วซอสอะครับซอส
ซอสก็ซอสมะเขือเทศ วูสเตอร์ซอส
อ่าวุ้นซอสกี่ช้อนนะ
เอาสักสองก่อนนะ
ได้มีขวดหนึ่ง
อ่ะ ซอสมะเขือเทศลง
อ่ะ
หนักๆหน่อย
หนึ่ง สอง อะไรไหม
เอาอีก
สาม อีก
อีกสักหน่อย อีกสักหนึ่ง
สี่
โอเค
น้ำตาล
อืม
หนึ่งช้อน
อืม เกลือนิดหน่อย อ่ะ
อ่าฮิมาลายัน
โอเคพอตีให้เข้ากันก็น่าจะใช้ได้
พริกไทย
ไม่ต้อง
ทำอะไรอยู่เลย
ซอสซอส meatloaf เดี๋ยว
สองกิโล
เดี๋ยวจะทา ก่อนก่อนจะอบทาทาก่อนจะอบ แต่ผสมสักนิดนึงสักครึ่งช้อนลงไปในเนื้อด้วย
หอมลง
อ่า เกลือพริกไทยนิดหน่อย พอปรุงรสก็ไม่นิดหน่อยเนื้อมันเยอะต้องอาจต้องเยอะนิดนึง
เนื้อนี่ห้าขีดแล้วใช่ไหม
หก
หกขีด
อืม แล้วก็พวกเครื่องเครื่องผงอะ ปาปริก้า โรสแมรี่ไทม์
ไม่เป็นเพชรใช่ไหม
ไข่
เดี๋ยวล่าสุดซื้อไข่ไก่โลตัสดีมากครับ เท่าไหร่นะ ร้อยเดียว สามสิบฟอง
ยกมาเลยใช่ไหม
เออ
ได้เลย
ใส่ครัมด้วย อันนี้ไม่ลืมตัว
อ่ะได้ประมาณนี้แหละ ผสมซอสไปสักนิดนึง คือจริงๆส่วนใหญ่ไม่มีใครผสมนะแต่กูชอบให้มันมีแบบรสซอสอยู่ในเนื้อนิดนึงอะ
อ่า
ขยำให้เข้ากันฮะให้กลายเป็นก้อนมุนๆมุน
คนมุน
ๆขยำเออ ให้แน่นพอได้ให้ถ้า คือพอถึงจุดหนึ่งพวกแป้งโดมันจะบอกเราเองว่ามันเปียกไปหรือว่าแห้งไป
อืม
อืม
แต่นี่ไม่ใช่แป้งโด
แต่นี่ไม่ใช่แป้งโด
จะบอกได้ยังไง
คือตัวเนื้อกับพวกเครื่องปรุงมันจะประสานกันตอนที่มันปลิ้นออกมาจากนิ้วตอนขยำเนี่ยฮะ
เออ
ขยำเสร็จมันปลิ้นแพลดออกมาเนี่ยคืออ่ะกูเข้าแล้ว
เข้าแล้วฮะ
อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าหูรูดมือ
โหรูดมือ นี่มัน เนื้อหรืออะไรฮะเนี่ย
อ่ะรัดตัวอีกหน่อยสิ
เบ่งเลย
จะแดกไม่ได้ตรงนี้แล้ว
กลิ่นนี่ใช้ได้ อ่ะโชว์หูรูดมือสักทีดิ
เฮีย
ผมรุดมือ
เฮีย โอ้ย แดกได้ขึ้นมาตอนนี้
เวลาทำเวลาทำไปให้โชว์ นี่มาดูดูนี่คือเทคนิค
เทคนิค
ชื่อชื่อทราบว่าหูรูดมือ
จะรู้ว่าเนื้อแน่น
ปิ่นแปดออกมา
ดูเยี่ยมมาก
รู้แน่ไหมล่ะ
ผมรุดมือ
พอแล้วแหละ มัน surrender แล้วแหละ
อ่ะ เดี๋ยวไว้ก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องใช้ท่านั้นแล้วนะ
<laughs> โอเค โบกลงไปเลยนะ
โบกลงไปเลย
นวดเนื้อให้เข้ากันนะ โดยทำให้ตายอันใหม่ ชื่อท่า
หูรูดมือ บดซบมาก
ไม่น่าจะเร็วกว่านี้ได้อีกแล้ว ชื่อชื่อที่คิดได้เมื่อไหร่ฮะเมื่อกี้
เมื่อกี้
เราเรานี้ต้องเกลี่ยให้เท่ากันเนาะมันจะได้สุกเท่าๆกัน
อืม ซอสทาข้างหน้าเข้าเตาอบ
เนี่ยหนาๆเนี่ยแล้วนะ
เออเออโบกให้หมดถ้วยไปเลย
อืมถุงถุงเลย
ทาให้ทั่วเกลี่ยกันเลยนะฮะ
อือหือ
โอเคเข้าเตาอบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาสิบนาที
ครับเสร็จเรียบร้อยอบไปครึ่งชั่วโมงเนาะ
เออสิบนาทีเหมือนจะไม่อยู่
แล้วก็ อ่าแล้วก็รอให้ระอุอีกสักสิบห้านาทีให้เนื้อเขาสุกต่อมาเพราะว่าเพราะว่าเราไม่อยากอบมากเกินไปจนมันแข็ง
อืม
แล้วก็พออบเสร็จเนี่ย เอามาหั่นเลยก็ก็มันก็จะโจ้งมาเราควรจะทิ้งไว้นิดนึงอันนี้ก็ทานกับมันบดตกแต่งนิดหน่อยใบไม้ใบหญ้า
ก็จะเละเลย
สารพัดใบอะไรก็ให้มันเขียวๆนิดนึง
ให้มีสีสันหน่อยอ่ะ
อ่าให้มันจะเป็นอะไรนะ เขียวเหลืองแดง
อ่า
นะ
<laughs> ตาแดงกันมาเลยนะฮะ <laughs> มาลี่สไตล์โอเคชิมดีกว่า
มา ชิมรสชาติมาเดี๋ยวสอ
ครับเอาไหนก่อน เนื้อ
เนื้อดิ
Meat loaf
อืม นี่กับซอส
อืมเหมาะไว้ ทำเก็บไว้กินเป็นมื้อเช้า หั่นง่ายๆซอส ฉ่ำๆนะ
กินกับข้าวได้ไหม
หั่นก็ได้
แล้วแต่เลย ชอบแบบไหนก็กินแบบนั้น
หั่นกับข้าวใส่น้ำคลุกน้ำปลาพริกก็ยังได้
ไปเลย
แต่มันมีซอสมะเขือเทศอยู่ข้างบนนะ
ไม่เป็นไร
เอาเอาเอาที่ชอบอ่ะ
อืมเอาที่ชอบที่ชอบอ่ะ
อืม ใช้ได้นะเนื้อก็ พอใช้หูรูดมือแล้วเนี่ย
อืม
มือมือ
ก็ถือว่าเข้ากันนะ
เข้ากัน
เป็นเนื้อเดียวกัน
เนื้อเนื้อ
รสแน่นแน่นดี
อย่างดี
ปรึ๊ด ความรู้สึกเหมือนกินคล้ายๆ
มีทบอล
meatball อ่าแต่ว่าพอ meatball เนี่ยเนื้อมันจะมีผิว crispy เยอะกว่าแต่ข้างในจะแห้งกว่านี่จะฉ่ำกว่า
อืม อืม
ก็แล้วแต่ชอบเพราะ meatball ลูกมันเล็กใช่ไหมข้างในมันก็มันจะไอ้ส่วนที่นิ่มๆจะน้อยหน่อย
ครับ อืม
อืม
ประมาณนี้
เฮียสอนแม่งเฮียสอน
ก็เราๆนี่ฮะ
ครับ
มันโจไม่หยุดเลยเว้ย
แม่งเอ้ยเงียบเลยนะเงียบเลยนะหิวหิวก็บอก
พอดี อืมต้องกิน
โอเคฮะก็
โอเค
เดี๋ยวให้เชียร์สอนทานกับอาหารต่อเดี๋ยวเราไปก่อนแค่นี้วัน
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
นี้นะครับ สวัสดีครับ
อ่ะเป็นยังไงครับสำหรับเมนูในวันนี้ใครลองทำตามแล้วได้ผลยังไงก็มาทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้เรากันได้นะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ถ้าอยากติดตามผลงานเราต่อไปกด Subscribe จะพ่นควันสั่นกระดิ่งอะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลย แล้วก็ถ้ามี อยากจะติดต่อเราเราก็มีช่องทางติดต่อทางอีเมลนะครับก็ส่งอีเมลมาหาพวกเราได้เราก็ จะคอย มอนิเตอร์เฝ้าดูไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อน ไว้พบกันโอกาสหน้าครับผม เฮ้ยนี่มันไม่ใช่แยม